สวัสดีทุกๆคนน้องๆเพื่อนๆพี่ๆและ ทุกคนที่เล่นเกม แล้วก็เป็นเกมนี้นะคะ The Sims Free Play นะคะ ปก็เล่นมา เกือบเดือนละเกือบเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่โปเริ่มเข้าใจขึ้นบ้างว่าเออเงินเนี่ยมันได้จาก ค่าเช่าบ้านค่าเช่าสถานที่นะ แล้วก็มี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี นี่ก็ช่วยให้เราปรับเลเวลได้มากขึ้น แล้วก็ต้องมีการไปเยี่ยมเยียน เมืองอื่นด้วย แต่ณวันนี้เนี่ยโปยังไปไม่ได้นะ แล้วก็ จะมีสถานที่ ปลดล็อก พอสถานที่ปลดล็อกเนี่ย เราก็สามารถที่จะพาตัวซิมของเราเนี่ยให้ไปทำงาน เออ แล้วก็ค้นพบว่า ต้องส่งให้ซิมไปทำงานแล้วจะได้เงินเดือนมานะคะ ในวิดีโอนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่โป๊ตเริ่มสร้างบ้านให้กับซิมที่มีอยู่นะ ตอนนี้มีสามคนนะคะ มีสามคน แล้วโป๊ตก็สร้างบ้านให้เขา จากซื้อที่ดินว่างเปล่าเลยนะคะ ก็ค่อยๆสร้างทีละเล็กทีละน้อยแล้ว ก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าโป๊ตงง ในการจัดห้องของตัวเอง <laughs> แต่ทำไปทำมาก็สนุกดีนะ คือโป๊ตเนี่ยพยายามที่จะจัดทางเดิน ไม่ให้มันงงๆไง ห้องนอน ห้องรับแขก ห้องครัว ห้องอาหารเงี้ย ตอนแรกเนี่ยจะจัดแบบงงๆมากเลยอะ แต่พอเล่นไปเล่นไปเออ ก็มีทักษะดีขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย โป๊ตกำลังชื่นชม อยู่ว่าเออนะ เล่นอยู่แค่ไม่กี่วันน่ะ ก็สามารถที่จะมีซิมเพิ่มขึ้นได้มาสามคนแล้ว แล้วก็มีบ้านขึ้นหลายหลัง บางหลังก็หลังเล็ก บางหลังก็หลังใหญ่นะคะ แล้ว สิ่งที่ยังงุดหงิดหงุดหงิดคือเงินน้อยนะ ก็ต้องรอให้ตัวซิมเนี่ย ไปทำงานกลับมา ซึ่งก็ต้องใช้เวลาเนิ่นนาน แล้วก็สิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จลุล่วงก็จะมีผลกับเกมเหมือนกันก็คือ ตัว กิจกรรมที่เกมกำหนดคือ task นี่เองนะคะ ตรงนี้มีแค่สองเอง แต่ว่านะตอนหลังจากนี้เนี่ยโป๊ตเล่นเออมันมีมากขึ้นแล้วนะ แล้วโป๊ตก็ปลดล็อกสถานที่ได้หลายๆที่แล้วด้วยล่ะ เอาไว้คุณติดตามตอนต่อไปนะคะ ส่วนใน episode นี้นะคะ ก็ ดูฝีมือการจัดบ้าน การสร้างบ้านใหม่ของโป๊ตแบบงงๆไปก่อนแล้วกันนะคะ ใครมีคำแนะนำอะไรก็ คอมเมนต์เอาไว้นะคะโป๊ตขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ว่าถ้า ต้องใช้เงินจริงหรือต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรมาเพิ่มเติมอันนี้ โป๊ตไม่ทำนะคะโป๊ตจะเล่นไปเรื่อยๆตามเกมเขาเนี่ยแหละก็น่าจะใช้เวลานานโขอยู่ทีเดียวนะเพราะโป๊ตไปดูของหลายๆคนน่ะโอ้โหเขามีเงินกันแบบว่า หกสิบเจ็ดสิบ ล้านเว้ยเออสงสัยคงจะเล่นกันนานหรือไม่ก็คงจะใช้โปรแกรมไปดาวน์โหลดหรืออะไรที่มีน้องมาแนะนำโป๊ตเหมือนกันนะนะณตอนนี้นะคะโป๊ตก็สนุกแบบนี้นะคะส่วนใหญ่เล่นเกมโป๊ตก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้ถึงกับว่าเอ้ยจะเอาเป็นจะเอาตายนะ มันไม่ได้ก็รอ รอต่อไป เอาละค่ะขอให้ทุกคนเล่นเกมกันไปอย่างสนุกสนานแล้วก็แวะเวียนมาเล่นกับโอ๊ตกันเรื่อยๆนะคะก็ฝากคำแนะนำกันไว้แล้วกันนะ ติดตาม episode หน้านะคะ episode หน้า เมืองป้าโอ๊ตก็ขยายใหญ่โตขึ้นนะนะมีสมาชิกมากขึ้นแล้วก็มีกิจการเปิดเพิ่มขึ้นสถานีตำรวจก็มีแล้วนะจะบอกให้แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ไปละบ๊ายบาย